อ่านี่นะครับ ภาพรวมนะครับของกระสุนทั้งสี่
สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับในช่อง James Tum Rai วันนี้ผมก็จะมาทดสอบ อ่า อานุภาพนะครับการทำลายล้างของ กระสุนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ยิงใส่เจลาตินกันนะครับ อ่าแล้วมาดูบาดแผลกันว่า หน้าตาจะเป็นอย่างไร ก็วันนี้มี ผู้ทดสอบ อยู่สี่รุ่นสี่ยี่ห้อนะครับอ่าตัวแรกเป็นตัวแทนของหัวบอลนะครับ จุดสองสอง อ่าอีเล่สปอร์ตนะครับอ่า หน้าตาประมาณนี้ ผมแกะให้ดู อ่า อ่าหัวบอลนะครับหัวดำ ตัวนี้จะอยู่ที่สี่สิบเกรนนะครับแล้วก็จะเป็น หัวหนักหน่อยนะหกสิบเกรน sniper subsonic นะครับเป็นลูกเงียบนะอ่า อ่าหัวจะยาวหน่อย ตัวนี้ก็ หัวหนักหน่อยนะครับอ่าตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็น อากิล่านะครับ subsonic อ่าเป็นลูกเงียบเหมือนกัน แต่เป็นหัวรูนะครับขนาดสามสิบแปดเกรน หน้าตาประมาณนี้ อ่ะ นี่ครับ อ่าหัวรูนะครับ โอเคหัวรูอ่า แล้วก็จะเป็นนี่นะครับลูกสุดท้ายเป็น จุดสองสอง Hollow Point นะครับ Super Maximum อ่าตัวนี้จะวิ่งเร็วมากนะ พันเจ็ดร้อย นะครับอ่าหัวทองแดงหัวรูนะครับ เป็นหัว ทองแดงนะครับ อ่า หัวทองแดงหัวรูนะครับอ่า ตัวนี้เสียงดังนะครับ เสียงดังมากอ่า น้ำหนักอยู่ที่สามสิบเกรนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู คลิปกันเลยครับ
ครับ ทดสอบอานุภาพการทำลายล้างของจุดสองสอง อีเล่สปอร์ตนะครับ กล่องสีเขียว หนึ่งนัดนะครับ ยิงใส่เจลาติน
ทุกกระบอกจะยิงด้วยปืน cz สี่ห้าเจ็ด เอ ที วัน นะครับแต่ว่าผมไปเปลี่ยนสต็อกมา ยิงที่ระยะประมาณสิบเมตรครับ
อีเล่สปอร์ตนะครับ นี่ครับ ไปดูเป้ากันครับ อ่า นี่ครับ รูเข้ากับรูออก หัวบอลนะครับ วิ่งเป็นเส้นตรงไปเลยนะครับ ออกไปนะครับ อ่า นะครับ เป็นเส้นตรงออกไปเลยนะครับ อีเล่สปอร์ตสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นคิวของ อากิล่านะครับ sniper subsonic หกสิบ grain นะครับ หัวสีดำยิงใส่เจลาตินนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้าครับ อ่านะครับ รูเข้าไปนะครับ ขยายตัว แล้วก็ กลับมาครับ แปลว่ามันมีช่วงระเบิดขยายตัวอยู่ อ่า นะครับ แล้วก็ออกไป โอเคครับ อ่า โอเคครับ ครับ คราวนี้เป็นลูกอากิล่าจุดสองสอง subsonic hollow point หัว สามสิบแปด grain นะครับ เป็นหัวรูนะครับ อ่า จะเป็นหัวรู อ่า เราไปดูกันครับ หนึ่งนัดนะครับ ยิงไปที่เจลาติน ดูอนุภาพนะครับ หนึ่งนัด เดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ อ่า นี่นะครับ ลูกหัวรูนะครับ ของอากิล่า อ่า เป็นหัวดำนะครับ อื โอเค นี่ขยายตัวอยู่ช่วงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็พุ่งออก กระสุน ทะลุออกนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูลูกถัดไปกันครับ ทดสอบ อ่า อานุภาพการทำลายล้างของจุดสองสอง Super Maximum Hollow Point นะครับ ยี่ห้ออากิล่า หัว สามสิบ เกรน ตัวนี้จะวิ่งเร็วสุดเลย อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟุต อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟุตต่อวินาทีนะครับ โหลดเรียบร้อยนะครับ เตรียมยิงนะครับ ใส่เจลาตินหนึ่งนัด อ่า โอเคครับ โอ้โห แรงจริงครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปดู เจลาตินกันครับ นี่นะครับ Maximum Hollow Point นัดที่สองนะครับ รูเข้านะครับ อ่า เป็นไงครับ บาดแผล โหโห ผมว่าเกือบน้องๆ น้องๆลูกเก้าเลยนะครับเนี่ย อ่า นี่นะครับ มอง top view ไป อ่า ลูกคาอยู่ข้างในนะครับ ทั้งสองนัดเลยสำหรับ Hollow Point Maximum ของ Aguila นะครับ อ่า นี่ครับ รูเข้า ปั๊บ แล้วก็คา นี่ครับ โฟกัสไหม อ่า อยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ ภาพรวมนะครับ ของกระสุนทั้งสี่ สี่รุ่น สี่แบบนะครับ นี่อันแรกนะครับ อ่า เป็นเส้นตรงเลย อีเล่สปอร์ตหัวบอลนะครับ น้ำหนัก grain อยู่ที่ สี่สิบ เกรนนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้บอกความเร็วไว้ อันที่สองนะครับ เป็น sniper เป็น sniper subsonic นะครับ หกสิบ เกรน อ่า หัวหนักนะครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับ อ่า ยิงเข้าไปปุ๊บ มีช่วงขยายตัวของบาดแผลนะครับ อ่า ภายใน แล้วก็ รูออกก็เล็กมาเหมือนรูเข้าเลยนะครับ นัดที่สามนะครับ อ่า จะเป็น subsonic hollow point นะครับ อ่า น้ำหนักน้ำหนักสามสิบแปดเกรนนะครับ ความเร็วอยู่ที่พันพันยี่สิบสี่นะ อ่าพุ่งเข้าไปปั๊บ อ่าแล้วก็ออก อันนี้แผลจะคล้ายๆคล้ายๆตัวอีเล่สปอร์ตหัวบอลเลยนะครับ อ่าเรามาดูตัวไฮไลท์กันนะครับ จะแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับ Super Maximum Hollow Point นะครับอ่าหัวเป็นหัวทองแดงนะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟุตต่อวินาทีนะครับยิงนัดแรกไป หัวเป็นไงครับโห ขยายตัวแรงๆนะครับอ่า กระสุนมีการแตกออกนะครับ อ่าแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่นัดนี้ไม่มีภาพ slow ให้นะครับเพราะว่ามือถือร้อนจัดนะครับ อ่าผมเลยยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง นี่ครับ กระสุนแตกออกโอ้โหสวยงามนะครับ มีเศษกระสุนออกไปด้านนี้ด้วยนะครับ อ่า หัวกระสุนก็คาอยู่ในตัว เจลาตินด้วยนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างครับ ความน่ากลัวของ กระสุนจุดสองสองนะครับ ยิงคนตายเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็เป็น ศิลปะนะครับ เจลาตินของผม โอเคครับ ก็ไปลองเลือก ซื้อลูกมาใช้กันนะครับอ่าโอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ